สวัสดีครับแฟนคลับ Chailek Farm นะครับ วันนี้ เราก็มีเวลามาดู น้อยหน่านะครับ รุ่นนี้นะครับเพิ่งปลูก ช่วง โควิดนะครับช่วงโควิดมานะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ น้อยหน่านะครับเรา ปลูกแล้วก็ใช้ฟางนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบด้วยฟางนะครับแล้วก็ให้น้ำนะครับ กำลังแตกยอดเลยครับเนี่ยนะครับ นะครับ ต้นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับที่เราปลูกนะครับ อ่านะครับกลบด้วยฟางนะครับ กำลังแตกยอดใหม่เลยนะครับ เหมือนจะออกดอกนะครับเล็กๆแต่ก็จะออกดอกแสดงว่าได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับ กำลังสวยงามครับ เป็นพืชอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับน้อยหน่านะครับมันปลูกง่ายนะครับน้อยหน่านะครับ แล้วก็ทนนะครับ เรา ปลูกแล้วก็ ถึงสัปดาห์หนึ่งมาลดที่หนึ่งก็ยังยังอยู่ได้นะครับน้อยหน่าเขาเป็นพืชที่ ทนแล้งได้ดีครับอ่าในต้นครับต้นนี้ใหญ่หน่อยนะครับ กำลังแตกยอดใหม่เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฤดูนี้เป็นฤดูที่เขาผลัดใบนะครับ อ่านะครับ ออกยอดใหม่ ออกใบใหม่มานะครับ ปลูกไว้ครับ มีที่ว่างอย่าปล่อยเอาไว้นะครับ เป็น เอาไว้ รับประทานเองก็ได้ครับเหลือก็ขายได้นะครับขายได้ ขายง่ายด้วยนะครับไม่หนานะครับ แบ่งปัน เพื่อนฝูงนะครับ อ่าน้อยหน่านะครับเป็นรุ่นที่สองที่ฟาร์มของเราปลูกเอาไว้นะครับ นะครับมีที่ว่างแล้วก็ปลูกเอาไว้นะครับ นี่ต้นนะครับ เหมือนจะเป็นดอกนะครับเล็กๆนะครับ โตเร็วนะครับ อ่านะครับได้ปุ๋ย ได้น้ำนะครับเขาก็โตนะครับ การดูแลนะครับปุ๋ยของเรานะครับที่นี่พอดีอยู่ในโซนภาคอีสานเราปุ๋ยมีปุ๋ยคอกนะครับผมใช้ทั้งปุ๋ยคอกขี้ไก่นะครับแล้วก็ปุ๋ย คอกวัวนะครับผสมผสานแล้วแต่ช่วงไหนที่มีนะครับแล้วก็มานะครับมาให้นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็ อันนี้ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ ต้นนี้ทนทานนะครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ที่ บางคนบอกว่าเอ้ยอย่าไปใส่นะปุ๋ยขี้ไก่มันเค็มเดี๋ยวต้นไม้ตายไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ น้อยหน่านะครับไม่ต้องกลัวใส่เลยครับ รอบต้นนะครับไม่ต้องไปใส่ติดโคนนะครับ เอาไว้รอบต้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปติดโคนนะครับเพราะว่ามันอาจจะร้อนเดี๋ยว อาจจะร้อนมากไปหน่อยเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ อ่านะครับ เขียวเลยครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แต่ก็ปุ๋ยขี้ไก่ก็จะราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับ ก็จะไม่เหมือนขี้วัวนะครับขี้วัวก็ใส่ได้ครับขี้วัวจะราคาถูกกว่านะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ขุดหลุมเล็กๆแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับแล้วก็ เคลียร์บริเวณให้เขานะครับแล้วก็ปุ๋ยใส่แล้วก็ฟางกลบนะครับ น้ำก็ ให้เป็นระยะระยะไปนะครับก็ฝาก นะครับแฟนคลับนะครับถ้าสนใจนะครับก็ดูได้นะครับ YouTube ช่องชายเล็กฟาร์มนะครับ กดไลค์กดติดตามได้นะครับไปดูกิจกรรมของเรานะครับช่วงวันหยุดนะครับชายเล็กฟาร์มขอบคุณครับ